ความรักของพี่หมอฟ้าลดาและน้องเอิญลิงลิงข้องออมกรณพัฒน์มาถึงทางตันอีกครั้ง เมื่อน้องเอิญยอมเสียสละความสุข เพื่อไม่ให้พี่หมอต้องเลือกระหว่างตัวเองกับคุณแม่รัศมีพี่อุ่มอาภาสิริที่กำลังโคม่าผู้กำกับพี่นายสารสวดี ช่วยบิวอารมณ์ของคู่รักที่ต้องแยกจากกันทั้งๆที่ยังรักกันท่วมใจ หลิงหลิงออมทำความเข้าใจยอมรับว่ายากมาก ออมจำใจบอกเลิกอีกครั้ง แต่คราวนี้หลิงหลิงจะยอมแพ้ไหมห้ามพลาดใจซ่อนรักตอนจบคืนนี้
คุณแม่สมมติเขาหายขึ้นมาแล้วแล้วเขาไม่พอใจอีกที่แบบพี่หมอมาคบกับเอิญแล้วแม่เขาทรุดลงไปอีกจะทำยังไงเรารับผิดชอบไม่ไหวมันชีวิตแม่เขาเราก็เลยเลือกที่จะบอกเลิก
ตัวละครฟาราดาคือยังไงก็มีทางออกให้ได้เสมอเฮ้ยต้อง เลิกกันเนาะก็เลยยากตรงที่ว่าแบบเอ้ยเรารักรักกันมากแต่แต่ต้องเลิก
บอกเลยว่า อี พี นี้ อี พี สุดท้ายอยากให้ทุกคนมา ร่วมกันดูด้วยกันแล้วก็
อืม
ที่ห้ามพลาดเลยเพราะว่ามันก็เป็นครั้งสุดท้ายของพวกเราแล้วว่าจุดจบของใจซ่อนรักจะเป็นยังไงนะคะ